สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่นครนายกนะครับผม ที่ไหนนะ สวนสวนลุงพรนะสวนลุงพรที่มีน้ำตกข้างหลังรีสอร์ทนะฮะ
มันต้องอันนี้ไอ้นี่มันต้องเอาอันนี้ปิดตา
<laughs>
เอ้าไม่เห็นบีมสลันยูดิ รู้
ผมไม่เห็นไง
รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
โอ้โหแดดมา
แดดมา
แดดมาถอดเสื้อน่ะไอ้เหี้ย
อ่าวันนี้ก็อยู่กับแก๊งๆเพื่อนนะครับผม เนี่ยพี่ตวงนะพี่ตวงพี่ตวงนะเดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับผม เก็บบรรยากาศมาเที่ยวประจำปีนะครับนี่ก็เสียเต้ยนะเสียเต้ย
โอ้
เสียเต้ยกำลังยกถังน้ำแข็งนะ
ยอดครับวันนี้ เราเต็มที่วันนี้
อ่านี่เสียดักนะ เสียดัก <laughs> เสียติ๊กนะฮะ แล้วก็เสียม็อบ เสียเอนะสีเหลืองเสียเสื้อเหลือง
ใส่ปะล่ะ
แล้วก็บรรดาสี่ภรรยาทั้งหลายนะใบนี่มันง่วงสิวะ
ไปเปลี่ยนอยู่ในเต็นท์อ่ะ ผู้ใดยังไม่เคยกูหมายถึงผู้ใดยังไม่เคยอ่ะ
เคยได้สูบซ่าแล้ว
<laughs>
<laughs>
ดูร้อนเลย
นะบรรยากาศ ท่ามกลางธรรมชาตินะครับผม นะ กับเพื่อนๆนะครับผม
ไม่
ไอ้รถคันนั้นมันนะมอไซค์ฟอร์ซ่านะ อ๋อมันฟอร์ซ่านี่หว่า
เราไม่หมดกูไม่กลับ วิสกี้วิสกี้ตอนนี้เมาอยู่ในคลับวิสกี้วิสกี้โอ้ว่ายังไงนะครับวิสกี้วิสกี้
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง <laughs> ต้ม ต้มในห้องน้ำ เช็ดเข้ ทำไมวะมันต้องแอบต้มเหรอวะ ทำไมมันผิดกฎหมายอ่ะต้ม
ผิด
เหรอ
ถ้าผสมมาผิด
อันนี้จะผสมกับอะไร
สมยาแก้ไอไง
ผสมยาแก้ไอ
ไอเนี่ยผิด
แล้วไปซื้อหมอเขาขายให้ไหม
ขายดิ
เอาเหรอ
ก็ไปซื้อจากหมอแหละ
เอาเหรอ ไอยาแก้ไอมันนี่มันทำให้ง่วงปะ ไม่เกี่ยวนะ
อะไร ไม่เกี่ยว
ไม่ทำให้อร่อยขึ้นเหรอหรือไง
อืมมันมันดับดับขมนิดนึง
อ๋อ แล้วบลูเบอร์รี่ปะเนี่ย
ไม่ก็กินดูดิกินเพียวๆได้เลย กินเลย
ไม่กินหรอก
ไม่มันเป็นยาแก้ไอเฉยๆนี่
ก็รู้ ชนิดน้ำเชื่อมวะซ่านแสดงว่าหวานเด้อ
โคตรหวาน
อ้าววิจัยไงนี่มาถ่ายงานวิจัยอยู่เนี่ย เดี๋ยวพอลงคลิปปุ๊บตำรวจถามหาเลยครับนี่
ว่ะ
เออนี่แหละอย่ามันโดนตีนเลยไง
เชี่ยแล้วไง แห้งเกือบหมด
โอ้แค่นี้ก็เยอะแล้ว เอาน้ำมาใส่อีกเหรอ
ไม่
เฮ้ยจะคว่ำจะคว่ำบอง
ของใหม่เลยเนี่ย เอาเตาแก๊สเสร็จแล้วดิ
อันนี้เตรียมการมาเพื่อสิ่งนี้
เออ
<laughs> กูถ่ายทำไมถ่ายก็ลงไม่ได้
ลงได้อย่าไปกลัว
เอาเหรอ
ไอ้บีมกำลังดูมันยังกินเลย
เดินดีๆเดินดีๆจะ หัวตักน้ำเลย ยังยังหน้าไปอีกหน่อย
ถ่ายรูปถ่ายรูปเลย
อะไรพี่จืด มองกล้องนู้นนะไม่ได้มองกล้องนี้มองนู้น
มองกล้อง
เขาบอกคืนมึงผู้เดียวแหละ
สิตายมึงก็เป็นได้
คนแพ้
เขาบอกฮักมึงจำใส่สมองให้ดี
ไง
<laughs>
ยังไม่ลบเลยนะเสื้อผม
คนไหนคนไหน
เสื้อผมเสื้อผ้ายังอยู่เต็ม
วันนี้พาไปบ้านแหละ
อ่
ห้องอ่ะ
คนเดียวแหละพาไปบ้าน
า เผาทิ้งไหม
ฮะ
เผาทิ้งเลยไหม
เหตุผลเหตุผล
มันบอกว่าให้เผาทิ้ง
อ่า
เหตุผลเหตุผลคืออะไรถาม
กูยังไม่เผาทิ้ง
เออ
หน่อย
ทีนี้อะไรวะเวลาเปิดกระเป๋าตังค์นะ
เออเออเออ
คุณเล่าให้ฟังก่อน
เออเออเอาเอา
แล้วมึงติดต่อเขาได้ไหมตอนเนี้ย
กระเป๋าตังค์แม่งก็ซื้อให้
เออ
เปิดไปแม่ง แบงค์ยี่สิบแม่งก็พับให้กูก็กูก็ถ่ายลงไปแล้ว
เออ
เดี๋ยว
ไปทางไหนก็เจอ
เออ
เหตุผลเหตุผลคือยังเอาเหตุผล
มันเฮียเองมันบอกแล้ว
ไม่นั่นแหละนั่นแหละเหตุผลที่เฮี้ยคืออะไร
มันกินเหล้าเนี่ย
ก็ไม่รู้ก็
กินเหล้ากินเหล้ามันบ่ผิดหลายเด้ แต่ไปหาเด็กแมนอยู่
เออ
ไม่ไม่ไม่
ตอนแรกก็บ่ไปดอกเมาแล้วค่อยไป
ไม่มีเลย
อืมเออ
บ่ได้ ร่วมกลุ่มกันนะ
ไอ้แพรไปอยู่มั้งไอ้รอบที่แล้วเขาไปที่ไหนไอ้สระว่ายน้ำอ่ะไปปะ
สองปี โควิด ปากช่องนะ
เขาใหญ่
สองปี
เอออันเดียวกันนั่นแหละไอ้ปากช่องเขาเขาใหญ่นะ
ตอนนั้นตอนนั้นมีแฟน
นั่นเซียนทอมมาแล้ววะ
นี่ยังวะ
เซียนทอมมา
เอาเตรียมมามาให้ลูกเจ๊ฝน
เฮ้ยมันเปิดเป็นนี่หว่า
อย่าเร่ง
เนี่ย
ในเหี้ยอะไร
อันเนี้ย
อ๋ออย่า เปิดเป็นนี่หว่า
มานา
เคยกินอยู่หักแตกมันไม่กินนักเกียเลย
คนไม่ถูกก็ไม่ถูกไง
แบบบ่เมาได้ไหมกิน
ไอ้แก่แล้วหนักแล้ว
เออ
ตุดสวนหกตุด
ติ๊กทีมสอง
มันตุดมาทางไหน
จะเถียงกูทำไม
กูบ่ไป
ไปอย่างมันคือบ่ไป
กูบ่มีเงิน
เปิดยังเปิดเครื่องยัง
มาเนี่ย
เกิน มั่วแล้วมันน่ะ
เสียเส้นแล้วกูว่าหมู่กูนี่
มันหามันหาไวไฟนอนบ่ได้หาบลูทูธเนาะ
แม่มึงนี่
มึงหลายเห็นมันอกหัก
มันเฮ็ดโตของมันเองมึงจะโทษบ่ได้
อ๋อเดี๋ยว
งานตลอด
เออ
โอที
อืม
เออ
เออ
ดีมา
เส้นทาง เพิ่นให้เฮา
เข้าไปเขา
หยุดฮักไว้ส่ำนี้
กลับกันหมดแล้วเหรอวะ สบายตวงแล้วตอนเนี้ย
โชคดี เด้อ
มึงมีช่องของมึงไหมเนี่ยสรุป
มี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 
มีนะ
มีอยู่
ลงแบบลงลงแบบคอนคอนเทนต์อะไรบ้างวะ
ก็ลงเรื่อยๆถ้าตัดคลิปก็ลงถ้าขี้เกียจก็ไม่ลง ตามอารมณ์
เช่นเช่น
ก็มาเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ยก็ตัดลง เอ้าใส่กับหมูเหรอวะ
อี
อะไร
เอาซอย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  สุดยอดจริง กินยังฮะกินยังชิมยังเลยเพิ่งขึ้นมาเนี่ย
หมดแล้วหมดเลยแน่หมดเลย
แซงเกียร์
แซ่ฮอมันสว่างได้เลยแซ่ฮอเนี่ย
โอ้ยผมมันคอทองแดง
อ้าวไอ้
บลูทูธบลูทูธบลูทูธ
หยิ่งไงวะ
ไม่กูนะอ่ะ
ตัดก้อนไม่ขาย
เดี๋ยวมาตกใจเด้อ โน่โน่ นี่แหละครับสองวัน นี่เต้นเย็นอ่ะ คิดว่ามันถ่ายเราไม่ใช่ดีกว่า
เขาถ่ายเขาอะไร
เฮ้ย
เหมือนเล่นเลย
ช่วงนี้ใครเก็บทรงไม่อยู่ส่งเสียง
โอ้
ก็วิดีโออ่ะคุณย่า
ดูอะไร
ประมาณนี้แหละถ้าแค่กดถ่ายแบบว่าถ้าจะถ่ายก็ให้มันให้มันขึ้นเขียวมันจะมีไฟมันจะมีไฟบอกก่อน
เทนกล้องเทนกล้อง
ถูกไหมอ่าพอปั๊บเราค่อยกดถ่ายอ่า
เอาน้ำแข็งก่อน
โอเค
พอเราจะออก
ไอ้เจิดไอ้เหี้ย
หมดแก้วหมดแก้ว
อ่าอย่างเดียว
ไม่ไหว แก้วกันนอก
วาย กูมิดกูมิด
แต่ก่อน
นี่
ขับมาที่เกษตรเลย
ร้านประจำเลยร้านประจำเลย
เฮ้ย
แม่งล้อมโต๊ะ
ไอไอกาลัด
เออ
กูขับผ่านอยู่เมื่อเช้านี่หว่ากาลัด
โอ้ยเด็กเสือมีกล้าแม่งเท่านี้
ตับแก้ว แก้วเสือแม่งโคตรผมอ่ะ
ผมแม่งมึงมึงที่ใหม่
เอา
บ้านยากูเนาะ
นี่มี ตวง น้ำแข็งอยู่นี่ก็มี
นี่ ก็ไม่บอกกูชื่ออะไรยุนเต้
มันจะเป็น
รักนะ รักนะ มาใครมาคนเดียวว้า ทำไมงั้นเหรอ
แก้วดีเลยไม่ดีเลยไม่ใช่ได้
แด่มิตรภาพ
ตามแก้วซึน
อย่าออกจริงเหรอต้องถามก่อนอย่าออกจริงเหรอ
เยี่ยวยังไงเออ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 
เอาอีกเรื่องความอีกเรื่อง
ไหนหนังหนังอยู่ไหน
โกโก้ครับ เดินไปท้ายเดินไปท้าย
น้ำแข็ง
เดินไป
นี่สไตล์นี่เหรอตีเป็นสไตล์เลยเตะต้องบัตันเลยเตะ
ตันหรอก
ฮะ ไปแล้วไอ้ แหมว่าแต่สิบ่เบิดนะ เบิดเลย
คอแห้งเลย
เสียงอย่างหมาป่าดิเมื่อกี้ นะเสียงอย่างล่ะ หมาบ้านบ่
มึงต้องขึ้นไปพุ่นจุด หอคอย
จุดเบิ่งวิว
ไหน
โอ้โหชดเมื่อคืนเลยมึงไอ้จืด
เอา
ไอ้ห่ามึงนอนไหน
นอนรถเด้ เดี๋ยวไปรอ
เฮ้ย อย่าไปเปิดมั่วซั่วมาดีดนะเว้ย
กำลังอยู่เนี่ย
สำลักควันเลย ชิบหาย
ฮะ เออ
เอากี่โมง เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จก็ออกแล้วกูอยู่ข้าว ถ่ายอะไรวะ ถ่ายรูปมึงมาตั้งกล้องแล้ว เงียบไปนู่นเลย
เอ้ยมีคนละครึ่งด้วยเหรอ <laughs> เออใช้คนละครึ่งวะเนี่ย
ครบป่ะเหลือไอ้เจิด เฮ้ยครบครบละครบละตอนนี้ครบ เวลาที่เขาที่ใหญ่
มันเกาใหญ่
เล่นเกม
เกาใหญ่
ใครเครียด
ปกติไม่เกาขนาด
น้ำแข็งอยู่นู่นไอ้แผนน้ำแข็งอยู่นู่น เฮ้ย เสร็จแล้วไปทำบุญกัน ยกยกเสา
โอ้ยโทษโทษ